สวัสดีครับ จากร้านนครโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้มาติดตั้งนะครับชุดอ่าชุดชุดไฟฟ้านะครับ ชุดไฟฟ้าอันนี้เป็นรถ รถ mobile นะครับรถรถแคมปิ้งนะครับผม ครับ อันนี้เป็น charger ครับผมตัวนี้ ไฟแผงอยู่ที่นะครับ ชาร์จอยู่ที่ สิบเก้า แอมป์ครับ ตัวนี้ใช้แผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์โพลีครับผม เป็น charger เอ็ม พี พี ที ครับ ตัวนี้ boost กระแสแผงเดียวนะครับตัวนี้ ระบบ สิบสอง โวลต์ครับผม อ่าเบเกอร์ เอ ซี เบเกอร์แบตเตอรี่นะครับ เบเกอร์ เอ ซี ครับผมเบเกอร์แผงครับเบเกอร์แบตเตอรี่ครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำนะครับ ครับ ปั๊มน้ำ ครับเป็นปั๊มไดโวนะครับไฟ เอ ซี ครับ ใช้กับห้องน้ำนะครับรถ mobile แคมปิ้งครับผม ห้องน้ำ อันนี้ใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับผม อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ สิบสอง โวลต์ เป็นแบบหม้อแปลงครับ อ่าอันนี้เป็นแทงน้ำนะครับท่อหกนิ้วครับ รถ รถแคมปิ้งนะครับ แผงอยู่บนหลังคาครับผม นี่ครับ เป็นรถโมบาย ตอนนี้ติดตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสงครามนะครับผม จังหวัดนครพนม ครับ นี่กำลัง ช่างกำลังติดตั้งนะครับ ติดตั้งโครงรถครับ ครับห้องน้ำครับผมใช้ไฟกับห้องน้ำครับ ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับชุดนี้ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ลิเธียมหนึ่งร้อยแอมป์สิบสองโวลต์ครับผม ครับ ลิเธียม สนใจติดต่อนะครับนครโซล่าเซลล์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม แปด สาม สาม ครับผม ชุดไฟฟ้านอนนาปั๊มน้ำครับผม ทำได้หมดครับ สวัสดีครับ